แต่งงานกับผมนะครับ ผมสัญญาว่าจะรักและจะดูแลเปิ้ลไปตลอด และจะไม่มี คนอื่นๆไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เราแยกจากกันยกเว้นที่เคยบอกไปแล้ว ก็คือถ้าเราตายจากกันไปก็แยกกันไป ตกลงกันแต่งงานนะครับ
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกันและกัน
สวัสดีครับผมเต้ยปวริศ หุตสิงห์ครับปัจจุบันก็กำลังจะแต่งงานครับ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลวรังคณาชูดำค่ะ ปัจจุบันกำลังจะสละโสดค่ะ
แอปเปิลเป็นเพื่อนของน้องสาวผมเองครับ ซึ่งครั้งแรกนั้นที่เห็นน่ะผมเห็นจากรูปที่เขาไปเที่ยวสิงคโปร์กันกับเพื่อนๆก็เลยเกิดความประทับใจและก็อยากที่จะพูดคุยกับน้องเปิ้ลให้มากกว่านี้ก็หาวิธีต่างๆนะครับที่จะได้คุยด้วย
แล้วพี่เต้ยก็ inbox มาคุยด้วยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรอกค่ะ ก็เห็นว่าเป็นพี่ชายเพื่อน ก็เลยคุยด้วยเฉยๆแค่นั้นเองค่ะ
คุยกันได้สักพักครับผมก็ชวนเปิ้ลไปลอยกระทง ผลปรากฏว่า
ใครจะไปด้วยล่ะคะ หน้าก็ยังไม่เคยเจอกัน แค่ไลน์คุยกันหรือโทรหากันแค่นั้นเองค่ะ
หลังจากที่โดนเท โดนเปิ้ลปฏิเสธไป ผมก็ไม่ได้ติดต่อเปิ้ลอีกเลยครับ
จนกระทั่งผ่านไป2 ปีกว่าๆเราสองคนก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่งานปีใหม่บ้านพี่เต้ยค่ะ
แล้วเราสองคนครับก็ได้มีโอกาสที่เจอกันมากขึ้นพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น ผ่านมาสักระยะหนึ่งครับจนกระทั่งวันที่ 21 มกราคม ปี 2017 ผมก็ตัดสินใจขอน้องแอปเปิลเป็นแฟน และน้องแอปเปิลก็ตอบรับคำขอของผมเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่ต้องเป็นน้องแอปเปิล เพราะว่า ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมเองนั้นไม่ได้แก่ลงไปเลยครับ ความน่ารักแบบเด็กๆที่น้องแอปเปิลมีให้ในทุกๆวัน ทำให้ผมอยากจะดูแลผู้หญิงคนนี้มากยิ่งขึ้นไปอีก และที่สำคัญครับ ความเข้าใจความที่ยอมรับในสิ่งต่างๆที่ผมเป็น รวมถึงการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน คนนี้แหละครับเป็นคนที่ใช่ เป็นผู้หญิงที่ใช่สำหรับผมที่สุดแล้วครับ
ค่ะก็พี่เต้ยมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำสูงทำให้เปิ้ลสามารถพึ่งพาได้ในทุกๆเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือ ความเสมอต้นเสมอปลายค่ะชอบมากจีบกันตอนแรกเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังหวานเหมือนเดิมค่ะ พี่เต้ยเป็นคนเอาใจเก่งตามใจเก่งยอมรับได้ในทุกๆเรื่องค่ะ แม้ว่าเปิ้ลจะเป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจ งอแงในบางครั้งแต่ผู้ชายคนนี้ก็สามารถรับเราได้ค่ะ นี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปตลอด
ในวันหนึ่งที่ ชีวิตผมคิดว่า ผมไม่เหลือใครแล้วครับ น้องเปิ้ลเดินเข้ามาในชีวิตของผม ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะมีชีวิต อยู่ต่อไป มีเป้าหมายในชีวิต ที่จะต้องดำเนินต่อไป อยากจะใช้ ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้ ไปให้ถึงที่สุด อยากจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ ผมรักมากครับ ขอบคุณครับ
อาจเป็น เพราะเรา คู่กันมาแต่ชาติไหน จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน